เบื้องหลังละครวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่สามนะคะ ในการเก็บถั่วงอกนะคะ ตอนนี้ถั่วงอกฟูเต็มเลย เราก็จะมาเก็บล้างใส่ถุงกันนะคะ นี่ค่ะ เต็มกระมังเลย ถ้าปล่อยนานกว่านี้สงสัยจะแบบ <laughs> อ่า เราก็เอาถั่วงอกมาก่อน คราวนี้เราจะเอาถั่วงอกไปล้างนะคะ ก็ เปิดทุกอย่างที่ คลุมไว้ นี่ อันนี้มันติดอยู่ก็ ดึงออกแล้วก็ใส่กระมังเตรียมล้างค่ะ นี่นี่ เห็นไหมถั่วงอกปลอดสาร ต้นไม่อ้วนแต่ก็ขาวนะคะนี่ ปลอดสารมีประโยชน์มาก นี่ นี่รากของมันค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็เก็บออกด้วยนี่ ตรงเนี้ย เด็ดเก็บออกแล้วก็ไปล้างใช้ได้ค่ะ ตรงนี้ แค่เขาติดมาจากด้านล่าง อ่า แล้วก็วางไว้ เก็บเอาขึ้นมาให้หมดก่อนนะคะ อืม น่ากินไหมคะ สุดยอด โอ้ ไหน น่ากินทุกชั้นค่ะ ทุกชั้นขาวหมดเลยค่ะ ไม่มีเขียวเนื่องจากเราปิดไว้ ปิดไม่ให้แสงเข้า อืม มันจะล้มด้วยแหละ เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ หยิบออกให้หมดก่อนนะคะ โอ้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  แน่นมาก นี่ราก รากทุกชั้นก็จะยาวลงไปอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ชั้นสุดท้ายแล้ว นี่ โอ้ยจะลง <laughs> เดี๋ยวนะ มันหนักมาก อะเชะ สวยไหม ขาวทุกชั้นเลย นี่ชั้นบนสุด ที่อยู่เมื่อกี้ แล้วก็ไล่ขึ้นมา นี่ชั้นล่างสุดค่ะ นี่ สวยไหม สวยไหม ขาวน่ากิน อุ้ยจะหล่น ไปไปเราไปล้างกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะหล่นกว่านี้เนาะ สงสัยจะไปรอดไหมเนี่ย เอาเอาไปชั้นเดียวก่อนเนาะ เดี๋ยวเราลองยกแบบนี้ก่อนเนาะ ถ้าไปไม่ได้เดี๋ยวทีละชั้น ไปได้แล้ว เราจะมาล้างน้ำกันนะคะ เออ นี่ โอ้ยจะคนแล้ว สงสัยกันไหมเอ่ย นี่ชั้นอะไร <laughs> นี่โรงเห็ดเก่านะคะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีเห็ดเนื่องจาก อากาศร้อนเพาะไม่ได้ นี่ก็ก้อนเชื้อเก่าก็มีเกิดบ้าง มีเกิดนิดหน่อย นี่นี่อันนี้เกิดนี่ ก็รดน้ำทุกวัน แล้วมันร้อนจัดมันก็แห้งๆไปบ้าง อ่า มาถั่วงอกกันดีกว่า เราก็จับตรงนี้นะคะ จับอย่างนี้ เราก็จะหั่นอย่างนี้ กดมันลงไปให้ชิดสีเขียว แค่กดเบาๆ เอามือทำก็ได้นะ แต่มือเรามันมี ร่องไง มันก็จะลำบากนิดนึง เรามีดดีกว่า บางดี ง่าย นี่ เห็นไหม เราตัดรากเขาทิ้ง รากเขาจะสีเข้มหน่อยนึงนี่ ถ้าโดนอากาศมากกว่านี้ รากเขาก็จะเข้มกว่านี้นะคะ มันก็เลยทำให้ดำ ก็เลยต้องใช้สารกัด แต่อันนี้เราตัดรากทิ้งเลย เราก็ ไม่ต้องใช้สาร เพราะเราตัดรากดำๆทิ้งแล้ว เหลือแต่ต้นขาวๆให้กินค่ะ นี่ โอ้ เราตัดให้ชิดเลยนะ ถ้าตัดไม่ชิด มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้พลาดไปหน่อยนึง นี่ นี่ ตัดให้หมดทุก ทุกชั้นเลยค่ะ นี่หนึ่งชั้น แล้วก็วางไว้ อ่า ชั้นต่อมา นี่นี่นี่ลอยน้ำ ตัดอย่างนี้ ชิดเลย ชิดเลย ชิดกับพลาสติกเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย กดลงไปเลย นี่ มันจะชิดมากเลย นี่ แล้วก็เราก็ทำอย่างนี้ให้ครบทุกชั้น ไปเรื่อยๆ อันนี้อันสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมเนี่ย ถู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  นี่ นี่ มันก็จะแยกกันอย่างนี้ นี่ด้านหลังค่ะนี่ มันก็จะมีถุงงอกเห็นไหม แล้วก็เอาออก ชิ้นนี้ ไล่ดูเอาออกเลย อ่า หมดแล้ว อืม ออกให้หมด เตรียมล้าง โอ้ มีพลาสติกด้วย เราก็เก็บสิ่งสกปรกออกก่อนนะคะ โอเค แล้วเราก็ ทำมือนี้ เราทำเอาอันมือตีอย่างนี้ เพื่อเอาเปลือกออกนะคะนี่ มันจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไปรวมกันแล้ว เปลือกถั่วมันจะเบากว่าค่ะ มันก็จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็ เอาตะกร้าทำอย่างนี้ คัดออก กด กดถั่วลง ไอ้กดถั่วงอกลงไป แล้วเปลือกมันก็จะเข้ามา ถ้ามันไม่เข้าเราก็เอามือโกยโกยโกย อ่า นี่ อันนี้ไม่ มันไม่เอี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ช่วยให้มันน้อยลง อ่า มันติดมาแล้วก็เอาออก อ่า แล้วเราก็อันนี้ทิ้ง ต่อไปทำไง เพื่อให้เปลือกมันเอี่ยม แล้วก็เอามือคนๆอย่างนี้ก่อน ให้หมวกมันหลุด หมวกก็คือเปลือกมันนะคะ ให้เปลือกมันหลุดออกจากถั่วงอก ตรงนี้ให้เปลือกมันหลุด นี่คือเปลือกหลุดแล้ว หาเปลือกไม่หลุดก่อน โอ้ยหล่น นี่คือเปลือกยังไม่หลุด เราต้องเอาตรงนี้ออก แล้วก็เอาไปไขงี้ ถึงจะน่ากินค่ะ มือคนมือคน หลังจากนั้น เราต้องทำกระด้งขึ้นมา ตะแกรงตาห่างๆนี้ นิ้วลอดได้ นิ้วก้อยลอดได้ไหมแอบลอดได้หน่อยนึง แล้วเราก็ ถั่วงอกขึ้นมานะคะ ถ้ามันยังไม่ขึ้นเพราะมันเยอะ แล้วก็มือซ้อนขึ้นมา แล้วเราก็ทำนี้ นี่ หมวกเขียวๆหายเกือบหมดเลยเห็นไหมคะ นี่นี่แล้วก็กลับด้าน นี่ นี่ แล้วก็สะเด็ดน้ำ แล้วก็เราก็ใส่ในตะแกรง หรือไม่งั้นเราก็ฝาชีมาก็ได้ค่ะ เพราะตามันถี่ เอาไว้ใส่สะเด็ดน้ำนะคะ ทำอย่างนี้จนหมดเลย แล้วเราก็ใส่ถุงจำหน่ายได้ ตามราคาที่เราตั้ง แต่ถ้าเราท้องตลาดตอนนี้ก็โลละยี่สิบบาทค่ะ แต่ ถั่วงอกปลอดสารก็อัพราคาได้หน่อย <laughs> อ่าใกล้จะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ ชั่งกิโล แล้วก็ ไปส่งกัน ชั่งอันนี้จะชั่งใส่ถุงเป็นถุงละโลนะคะ มีลูกค้าสั่งไว้ ถั่วงอกขาวไหมคะ น่ากินไหม ถั่วงอกปลอดสาร นี่นี่อันสุดท้ายมันก็จะมีหมวกเยอะ แล้วก็ตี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  แล้วก็เขย่างี้ เขาก็จะหายไป แล้วเราก็กลับด้าน นี่ มีนิดหน่อย แล้วเราก็ ช้อนอย่างเงี้ย ให้มันหมด ก้นๆเขาก็จะมีหมวกที่จมอยู่ แล้วก็ล่อนไปล่อนมาให้เขาออก นี่ ไหนไหนไหน อ่า นี่เราเจอสิ่งผิดปกติก็มีถั่ว หัว เสียแบบใกล้เสียแล้ว เราก็คัดออก เราคัดได้คัด แต่ส่วนใหญ่ไม่เสียค่ะ มีน้อยที่เสีย นี่ดูนี่ได้เป็นกองแล้วเห็นไหม น้ำลายไหลกันเลยสิ เห็นถั่วงอกขาวๆไม่ได้ ผัดถั่วงอกใส่เลือด หรือใส่หมูสับ โอ้ ใส่ต้นหอมเยอะๆนะ สุดยอด อ่ะ หมดแล้ว อันสุดท้าย เรียบร้อย แล้วเราก็ดึงที่มันติดกระชอนออก เรียบร้อย นี่น้ำของมันก็จะมีหมวกเต็มเลย เห็นไหมคะนี่ หมวกเต็มเลย เราก็ซ้อนได้ นะ อันนี้ทิ้งก่อน นี่นี่เดี๋ยวซ้อนให้ดู หมวกเขาเยอะมากเลย เอาไปให้ไก่กินก็ได้นะ ไก่ชอบ นี่นี่นี่ ไก่ชอบ หรือเอาไปหมักทำก๊าซ พลังงานทดแทนได้ อ่ะ ต่อไป ใส่ถุง เตรียมจำหน่าย อันนี้เอามาวางก่อน นี่ แล้วก็ยกมา ขาวไหม อันนี้เดี๋ยวทำความสะอาด เอามีดขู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 ด นี่ เอามีดขูดออกขูดออก หน้าหลังให้เรียบร้อย กระสอบป่านก็เหมือนกัน เอามีดขูดขูด แล้วก็เอาไปตากแดด ตักๆหน่อยนะ ให้รากมันออกเยอะๆ นี่ อ่า ถุง อันนี้ลูกค้าเขาสั่งถุงละโล นี่คือถุงละโล แล้วก็หยิบอย่างนี้ หยิบข้างบน ใส่ลงไป อย่าไปซ้อนงี้นะ ซ้อนงัดไม่ได้นะ เดี๋ยวถุงงอก ขาดหมด เราต้องหยิบข้างบน นี่ ได้โลแล้วมั้งเดี๋ยวนะ ลองชั่งก่อน อ๋อ อ๋อ หนึ่งโลกว่าๆนิดๆ แล้วก็มัด อีกนิดนึง อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ถั่วงอกสดๆ ปลอดภัย ไม่มีสารพิษ แล้วฝากติดตามด้วยนะคะ กดซับตะไคร้นะคะ แล้วก็กดไลค์ใต้เพจตรงนี้นะ นี่กดไลค์ตรงนี้นะ กดติดตามตรงนี้ นี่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  กดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ